ตัวอะไรเนี่ยฮะฮะมาแอบอยู่ตรงนี้ฮะตัวอะไรตัวอะไรว้ายตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย มาแอบอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ ออกมาออกมาลูกออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว ปังปังมาแอบอะไรอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มาแอบอะไรอีกตรงนี้ฮะ แอบอีกแล้วแอบอีกแล้ว รีคุกกี้เหรอ คุณเขาดีนะเห็นอยู่บ่ เห็นวะ <laughs> เห็นอีกแล้ว ลี่เขาก็เห็นคือเก่า ไปแกล้งน้องอีกแล้วตามแกล้งอีกแล้ว ตามแกล้งอีกแล้ว มาแนมน่ะ กินข้าวไป กินข้าวไปลูก แกล้งแกล้ง ฮัลโหล ฮัลโหลปังปัง เฮ้ยเฮ้ยปังปังจะไปเที่ยวเหรอลูก จะไปหาพี่ ไปหาพี่สโนว์เหรอครับ